สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ ที่ปู่ปาริจิตนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงสายๆหน่อยนะครับ น่าจะมีงานเกี่ยวกับโยซินแซดนะครับ อันนี้ก็ทำคลิปมาสวัสดีตอนเช้าพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ หลังจากเมื่อคืนก็ร่วมงานกันไปนะครับ งานตุ้มโฮมนะครับ ก็จบไปประมาณสี่ทุ่มประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ บรรยากาศที่ข้างบ้านลุงนะครับ ตรงลานมันนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูก็เข้าไปดูย้อนหลังนะครับ ถ่ายกันไว้หลายช่องเลยนะครับ เดี๋ยวพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซูเปอร์แมนของเรานะครับ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นึกว่าใครที่ไหนนะครับ แต่งตัวเป็นซูเปอร์แมน
<laughs> นะฮะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับสนุกสนานครับผมนะ
เซอร์ไพรส์นะครับเป็นสีสันของงานเนาะ
สีสันของงานครับผมนะ
ครับผม
นะฮะจน <laughs> จนเขาตกใจนะฮะว่าเป็นใครครับนึกว่า
<laughs> ว่าจะไปกระโดดล็อกตัวอยู่
ใครครับ โดนจริงๆครับ
<laughs>
สไปเดอร์แมนจะเอาไม่รอดนะ
โอเคพี่
ครับสวัสดีครับ
สีสันครับสีสัน
ครับ
เกือบโดนล็อกตัวนะครับ เมื่อวานมาแบบไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับพาดูวิวดูวิวไอ้ผู้ใดเนาะเสือขาวๆตัวน้อยๆนะอืมจะอาร์ตมาโดยเสื้อทีมนะครับ ให้บัตรให้บัตร เบอร์ไหนนี่เบอร์ เอ็ม วะเนี่ยก็ดีก็ดี เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนี่บรรยากาศสวยๆนะครับภูเหล็กไฟนะครับ ข้างหลังเนี่ย มีหมอกเล็กน้อยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยหมอกจะหนามากนะครับ
สวัสดีครับจ่าเอ็ม
สวัสดีครับพี่ ตื่นเช้าตื่นแต่เช้าเลยครับ
จ่าเอ็มจ่าอาร์ตน้องฟาง
นี่นะครับบรรยากาศ เก็บบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปดูช้างใกล้ๆเนาะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับกับกับจ่า